I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come.
โอเคครับ มาเรียนกันต่อเลยนะครับนะหนังสือ Upbeat 6 ม.6 นะครับนะทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้ก็ขอขอบใจลูกๆนักเรียนทุกๆคนนะครับนะที่มาติดตามดูติดตามฟังนะครับนะทักษะการสอนของครูอภินันท์ โอเคครับนั่นก็คือ using the sense นะครับในการใช้สัมผัสนะครับนะความรู้สึกต่างๆนั้น เขาบอกว่านักเรียน match the places to the picture ให้นักเรียนจับคู่นะครับวลีต่อไปนี้กับรูปภาพ then และแล้วให้ use them ให้ใช้มัน to make sentences เพื่อแต่งประโยค นักเรียนเห็นรูปภาพเสร็จลองมา match ดูกับ wonderful scent of freshly cut flowers ซึ่งแปลว่าดอกไม้ที่ได้รับการแกะสลักหรือตกแต่งนะครับนะ มีเซนส์ความรู้สึกที่มันน่ามหัศจรรย์เป็นดอกไม้สดนะครับ ก็จะคู่กับภาพไหนดีครับ ระหว่าง A B C นะครับ คำตอบก็คือภาพ B นะครับ นักเรียนภาพ B ส่วนข้อความที่2นะครับ mouth watering aroma of freshly baked bread เมื่อกี้ตามที่แปลไปในหน้าก่อนหน้านี้นะครับ mouth watering แปลว่า aroma นะครับแปลว่ากลิ่นหอมนะครับนะที่ทำให้น้ำลายสอเลย เป็นกลิ่นของอะไรครับ กลิ่นของขนมปังสดๆ ก็อันนี้ง่ายเลยนะครับ ก็คือภาพ C นั่นเอง แล้วก็เหลือภาพเดียวภาพ A นะครับ ก็คือ colorful display of fresh fruit and vegetables นะครับ colorful นะครับแปลว่าหลากสีสันนะครับ display แปลว่าการแสดงนะครับนะการแสดงในที่นี้คือจัดเรียงสินค้านะครับนะไม่ใช่แสดงละครหรืออะไรทั้งสิ้น fresh fruit นะครับก็คือผลไม้สดนะครับ and vegetables นะครับผักสด ก็ภาพ A นะครับ แล้วนำมาแต่งประโยคได้เป็นว่า you can experience the wonderful scent of freshly cut flowers แปลว่าคุณสามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับนะจากการไปสัมผัสกลิ่นหอมอันน่าทึ่งนะครับของดอกไม้สดสด ข้อ 2 The mouth-watering aroma of freshly baked bread follow you everywhere กลิ่นหอมที่ทำให้คุณน้ำลายสอนะครับ จากขนมปังที่สดใหม่นั้นนะครับ ก็จะติดตามคุณไปทุกที่ทุกแห่ง นะครับ There are colorful display of fresh fruit and vegetables นะครับ มีนะครับแต่ครับมีนะครับ แผนกที่จัดเรียงสินค้านะครับ นะแสดงสินค้าที่หลากสีสัน ซึ่งเป็นผลไม้และพืชผักนั้นมากมาย ประมาณนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือเอาประโยคเมื่อกี้มาแต่งเป็นประโยค ข้อที่ 5 showing sentence นะครับ ก็คือให้รวมประโยคต่อไปนี้เข้าด้วยกันนะครับ โดยใช้คำเชื่อมคำว่า with คำว่า where คำว่า which ตัวนี้นะครับ แล้วก็ คำว่า although แล้วก็คำว่า when นะครับ Join the sentences using the words in bracket นะครับ ให้รวมประโยคต่อไปนี้เข้าด้วยกันนะครับ โดยใช้คำเชื่อมที่อยู่ในวงเล็บ as in the example ตามตัวอย่าง ก็คือข้อที่1นะครับ ตัวอย่างเขาให้มา 2 ประโยค แล้วก็มารวมให้โดยใช้คำเชื่อมในวงเล็บก็คือคำว่า with นะครับ นั่นก็คือถ้านักเรียนสังเกตนะครับ ก็เอาคำว่า with มาไว้หน้านะครับ แล้วก็เอาเติมคำว่า it นะครับนะให้เป็น possessive pronoun นะครับเป็น possessive adjective นะครับ นั่นก็คือit เติม s นะครับ ซึ่งแสดงความเป็นเจ้าของโดยมีนามตามหลังนะครับนักเรียนสังเกตด้วยดีนะครับนะเอาประโยคที่ 2 มาเป็นประโยคแรกแล้วก็ it เติม s นั่นก็หมายความว่าด้วยความสดด้วยความมีรสชาตินะครับ ประสบการณ์ในการexpensive food โทษทีครับ อาหารที่มีราคาแพงนะครับ รสชาติดีและก็สดของมันนะครับนะ it แปลว่าของมัน ของมันของที่ไหนล่ะครับ ก็คือของร้านนั้นๆนะครับนะ The cafeteria is a great place for a snack or a hot meal นั่นก็คือร้านเนี่ยนะครับ ร้านอาหารเนี่ยนะครับนะเป็นร้านอาหารที่ดีมากๆเลยสำหรับไปรับประทานอาหารว่าง หรือไปรับประทานอาหารที่เป็นของร้อนๆนะครับ เพราะมันมีอะไรครับ เพราะมีอาหารที่ราคาดีนะครับ ราคาเอา inexpensive โทษทีครับ ราคาไม่แพงครับแหมขอไปจริงๆครับ inexpensive ราคาไม่แพงนะครับนะรสชาติดีสดนะครับของมันเพราะว่าของมันก็คือของร้านเนี่ยนะครับ โอเคไหมครับ มาดูประโยคที่ 2 กัน เพื่อให้เห็นเด่นชัดขึ้นนะครับนะคุณครูนำมาเขียนให้ใหม่ซะเลยนะครับ ข้อที่ 2ถ้านักเรียนเปิดไปดูต้นฉบับนะครับนะก็จะเห็นว่านะครับ นี่คือต้นฉบับคุณครูลอกต้นฉบับมาให้เลยนะครับนะสองประโยคนะครับ เดี๋ยวมาแปลทีเดียวเลย แล้วก็ให้เชื่อมคำว่า where ดังนั้นก็ไม่ต้องตัดอะไรไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นเลย เพียงแต่ตัดทศนิยมออกจุดนะครับ จุดทศนิยมจุด full stop นะครับโทษทีนะไม่ใช่จุดทศนิยมจุด full stop นะครับ ตัด full stop ออกเพื่อรวมประโยคให้เป็นประโยคเดียวกันโดยใช้ where คั่นนะครับ แล้ว they ตัวใหญ่ตัว t ตัวใหญ่ก็เปลี่ยนเป็นตัวเล็กแค่นั้นจบเลยนะครับ where นะครับนะทักษะการสอนของครูอภินันท์นั้น ถ้าเกิดว่า where อยู่หน้าแปลว่าที่ไหน where อยู่ในให้แปลว่าที่ซึ่ง นี่คือสไตล์การสอนของครูอภินันท์นะครับ คิดขึ้นมาเองนะครับสงวนลิขสิทธิ์ Where อยู่หน้านั่นก็หมายความว่า where อยู่หน้าประโยคนะครับ Where do you come from นะครับนะคุณมาจากที่ไหน Where are you from นะครับ Where are you from นะครับ คุณมาจากที่ไหนนะครับ Where do you want to go คุณต้องการไปที่ไหน Where อยู่หน้าแปลว่าที่ไหน Where อยู่ในแปลว่าที่ซึ่งนะครับ I like the place where I visited yesterday ฉันชอบสถานที่ที่ฉันไปเที่ยวมาเมื่อวานนี้อย่างมากเหลือเกินนะครับ Where แปลว่าที่ซึ่งเป็น relative pronoun นะครับ เป็นคำสรรพนามที่ใช้เชื่อม ดังนั้นสองประโยคนี้ก็เลยเอา where มาคั่นแล้วก็จบเลยเหมือนที่คุณครูบอกก็เลยมาแปลกันดูนะครับ แปลว่า you won't be able to resist the wonderful smell coming from the bakery section where they bake all their own bread, cakes and biscuits แปลว่าคุณไม่สามารถที่จะต่อต้านนะครับนะกลิ่นอันน่ามหัศจรรย์ของ เบเกอรี่นะครับแผนกเบเกอรี่นะครับ มาจากไหนครับ มาจากสถานที่ที่ซึ่งพวกเขานั้นได้อบนะครับเบเกอรี่เหล่านั้นนะครับผม ทั้งเบเกอรี่ทั้งเค้กทั้งขนมปังนะครับ กลิ่นนั้นไม่สามารถที่จะต่อต้านได้เลยก็คือกลิ่นมันหอมหวนเหลือเกิน มาดูข้อที่ 3 กันต่อนะครับ ข้อที่ 3 ตัวสีฟ้านี่ก็คือประโยคที่เขาให้มานะครับ ส่วนตัวสีเขียวคุณครูนำมาเขียนให้ใหม่ นะครับ โดย 2 ประโยคนี้นะครับให้ใช้ which เชื่อม ก่อนอื่นนะนักเรียนต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับนะว่า where นั้นใช้เชื่อมสำหรับสถานที่ which ใช้เชื่อมสำหรับนะทั้งสถานที่และก็สิ่งของ ส่วน who นะครับใช้เชื่อมสำหรับคน ส่วน that นะครับใช้เชื่อมได้หมดเลยทั้งคนสัตว์สิ่งของต้องทราบตรงนี้ด้วยนะครับ ประโยคแรกเขาบอกว่า don't miss the deli counter นะครับ อย่าพลาดที่จะไปเที่ยว ที่จะไปชมนะครับ ซื้อสินค้าจากแผนกอาหารสำเร็จรูปนะครับนะ delicatessen นะครับ deli It has an amazing variety of cheeses นะครับ เพราะว่ามีชีสนะครับเนยแข็ง ที่แตกต่างกันไปมากมายเลยนะครับน่ามหัศจรรย์เหลือเกิน ดังนั้นก็เลยใช้ which เชื่อมนะครับ ใช้ which เชื่อมเติมอะไรบ้าง ไม่เติมอะไรเลย เพียงแต่คุณครูทำให้เห็นนะครับว่าประโยคเดิมมันมี it has ตัด it ตัวเดียวครับ เพราะเรากำลังอธิบายถึงเคาน์เตอร์นั้นว่าเคาน์เตอร์ deli นะครับเคาน์เตอร์ดังนั้นเมื่อใช้ which เชื่อมแล้ว it ตัดทิ้งเลยครับ นะนี่สังเกตนะครับนะคุณครูทำให้เห็นแค่นั้นเอง ดังนั้นก็จะได้เป็นประโยคว่า don't miss the deli counter อย่าพลาดนะครับนะ เคาน์เตอร์อาหารสำเร็จรูปซึ่งอะไรครับ ซึ่งไม่ต้องใส่ it แล้วนะครับนะ ซึ่ง has amazing variety of cheeses ซึ่งมีชีสที่มหัศจรรย์ต่างๆ นานามากมายเลย โอเคไหมครับ มาดูข้อที่ 4 กันต่อนะครับ โดยใช้ although นะครับเชื่อม although นี่เป็นคำเชื่อมที่ให้เห็นข้อแตกต่างนะครับนะ although แล้วถึงแม้ว่า ดังนั้นเราจะ although มาไว้หน้าประโยคเลยนะครับนะส่วนมาก เพราะมันแปลว่าถึงแม้ว่านะครับ นอกนั้นตัดอะไรบ้างหรือเปล่าไม่ตัดอะไรเลยอีกเช่นเคยเหมือนกัน เพียงแค่เอา although มาวางไว้หน้า แล้วก็ลบนะครับ full stop ออกเปลี่ยนคอมมานะครับ Although I didn't need to buy any, I couldn't resist the smell of the freshly ground coffee. ถึงแม้ว่าฉันไม่ต้องการที่จะซื้อกาแฟนะครับ กาแฟเหล่านั้น แต่ฉันก็ไม่สามารถทนนะครับนะต่อกลิ่นนั้นหอมหวนของกาแฟนั้นได้นะครับ โอเคไหมครับ มาข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะครับนะใช้ when ก็เหมือนกันนะครับนะแค่เอา when มาไว้หน้าประโยคดังตรงอื่นเหมือนเดิมหมดเลย ไม่ต้องไปเติมไปตัดอะไรเลย ก็จะได้เป็นประโยคว่า when I didn't know which brand to buy, the friendly staff helped me. เมื่อฉันไม่ทราบว่าฉันจะไปซื้อยี่ห้ออะไรดีนะครับ พนักงานที่บริการอย่างเป็นกันเองก็ช่วยฉันช่วยเหลือฉัน เห็นไหมครับ จบเลย ต่อไปมาดู preposition นะครับ ก็คือคำบุพบท ข้อที่ 6 เขาบอกว่า ให้ read the text and find and fill in the correct preposition คำ preposition เนี่ยนักเรียนอย่าคิดว่าง่ายนะครับนะเราอาจจะเติมผิดก็ได้ ดังนั้นมาฟังคุณครูอภินันท์เฉลยนะครับ พร้อมกับแปลให้ด้วย แล้วก็ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ ว่าหลังเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 4 จนถึงเลขที่ 15 นั้นเติม preposition in on at of อะไรลงไปนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ คุณครูจะเฉลยทิปให้ นั่นก็คือแปลให้แล้วก็เฉลยให้เลย หลังเลข1นะครับ เติมคำว่า to to นะครับ Paris is home to more than 70 street market and the majority of Parisian shops. หลังเลข2ให้เติม at นะครับ at once every week แปลว่าเมืองปารีสนั้นนะครับ เป็นสถานที่ที่มีถนนนะครับนะร้านค้าที่ค้าขายตามท้องถนนนะครับ มีมากกว่า 70 ร้านค้า และก็ชาวปารีสนะครับ Parisian ก็คือชาวปารีสส่วนใหญ่นั้นจะซื้อสินค้าที่ร้านใดร้านหนึ่งนะครับ ทุกๆอาทิตย์เลย The อาจจะอ่านผิดบ้างนะครับนะเพราะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับนะ Aroma Fetched แหมไม่อยากอ่านเลยนะครับ อ่านผิดแน่นอนนะครับ Market เอาไปว่าตลาดนี้ก็แล้วกันนะครับนะ Is a perfect example เป็นตลาดที่สมบูรณ์แบบมาก ๆ นะครับนะ With its lively atmosphere and wide variety หลังเลข 3 ตรงนี้นะครับให้นักเรียนเติมคำว่า of นะครับ of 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 produce available แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตลาดนี้นะครับเป็นตลาดที่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่ามีบรรยากาศนะครับนะที่ดูแล้วสดใสนะครับ และก็มีอะไรครับ มีผลิตภัณฑ์นะครับ ให้เลือกอย่างมากมายเหลือเกินนะครับนะแปลว่าอย่างนั้น ไปต่อครับ The market can be found หลังเลข 4 ให้เติมคำว่า in นะครับ The market can be found in the heart of the Latin Quarter หลังเลข 5 ให้เติมคำว่า of นะครับ of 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 the city South หลังเลข 6 ให้เติมคำว่า of เหมือนเคยเหมือนเดิมนะครับ of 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 the riverside ขออภัยนะครับ ชื่อแม่น้ำก็อาจจะอ่านผิดอีก แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตลาดนี้นะครับสามารถที่จะเจอได้ในใจกลางของ Quartier Latin นะครับ Quartier Latin อาจจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งนะครับนะในฝรั่งเศส ซึ่งเป็นเมืองเมืองหนึ่งของนะของ the city นี้นะครับนะ ซึ่งเป็นทางตอนใต้ของแม่น้ำแม่น้ำนี้นะครับเอาเป็นว่าคุณครูไม่อยากเอ่ยชื่อ เพราะกลัวว่าเอ่ยผิด It run หลังเลข7นะครับ ให้เติมคำว่า along นะครับ A L O N G หรือว่า through นะครับ T H R O U G H นะครับ It runs along an old นั้นก็หมายความว่าแม่น้ำนี้นะครับผมไหลยาวมาเป็นเวลายาวนานแล้วนะครับนะ เป็นแม่น้ำสายที่เก่าแก่นะครับ และก็ยาวนะครับ Narrow street ไปกล่าวถึงถนนที่แคบๆถนนหนึ่งนะครับนะหลังเลข8ให้เติมคำว่า between นะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างเมืองนี้อีกนะครับนะอย่าอ่านเลยนะครับนะครูอ่านผิดนะครับ และก็เมืองนี้นะครับอยู่ระหว่างสองเมืองนี้นะครับ ชื่อว่าเป็นถนนที่แคบๆถนนนั้นเป็นถนนอะไรครับ เป็นถนนที่มีทางเดินนะครับอาโซหลังเลข9ให้เติมคำว่า through นะครับ T H R O U G H นะครับ ซึ่งผ่านอะไรครับ ผ่าน market is the perfect way to do your weekly shopping นั่นก็คือเป็นถนนที่เป็นตลาดที่สมบูรณ์แบบอย่างยิ่งเลยที่ผู้อ่านนะครับ หรือเขาเชิญชวนนะครับ ให้คุณควรที่จะไปช้อปปิ้งรายอาทิตย์นะครับนะ weekly shopping You will find stall stall แปลว่าแผงลอยต่างๆนะครับ ร้านค้าตั้งแผงต่างๆ selling everything นะครับ ขายทุกสิ่งทุกอย่างเลย หลังเลข 10 ให้เติมคำว่า from นะครับ นั่นก็คือขายตั้งแต่อะไรครับ ตั้งแต่ French cheese นะครับ ก็คือชีสเอาเป็นว่าทับศัพท์ก็แล้วกันนะครับนะ ไปถึงอาหารทะเลนะครับซีฟู้ดหรือขนมปังสดๆนะครับ fresh bread Then แล้ว further นะครับ หลังเลข11ให้เติมคำว่า along A L O N G further along นะครับ you will find the freshest fruit and vegetable นะครับเราต่อจากนั้นคุณก็จะได้ซื้อผักที่มันสดมากๆนะครับนะสดที่สุดเลยนะครับแล้วก็ว่า freshest สดมากๆ ทั้งผักทั้งผลไม้ หลังเลข 12 ให้เติมคำว่า in นะครับ ซึ่งอยู่ในตัวเมือง The market is open all day ตลาดนี้เปิดทั้งวันนะครับนะหลังเลข 3 ให้เติมคำว่า from นะครับ from เปิดตั้งแต่วันอังคารจนถึงวันเสาร์นะครับผม and หลังเลข 14 นะครับให้เติมคำว่า on o n on แต่ในเช้าวันอาทิตย์นะครับนะก็จะTuesday to Saturday and on Sunday morning นะครับ แล้วก็เปิดวันอาทิตย์ตอนเช้านะครับนะในฤดูร้อนนะครับ เปิดวันอังคารถึงวันเสาร์และก็เปิดวันอาทิตย์ตอนเช้าเท่านั้นนะครับ ส่วนวันจันทร์ปิดนะครับ โอเคนะครับ นี่คือข้อมูลที่ให้เราเติมลงไป ไปต่อครับผม นั่นคือ making recommendation นะครับ ให้นักเรียนเขียนคำวิจารณ์นะครับ หรือความคิดเห็นนะครับนะ recommend ให้นักเรียน read the following recommendation นะครับ ให้นักเรียนอ่านคำคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะครับ which are positive and which are negative ว่าคอมเมนต์ไหนเป็นไปในแง่บวก และก็เป็นไปในแง่ลบนะครับ Justify your answer นะครับ ให้พิจารณาหาเหตุผลนะครับของคุณด้วย นั่นคือข้อที่หนึ่ง No trip to the city center is complete without going there นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปที่นั่นนะครับ ก็ถือว่าคุณไม่ได้เดินทางเข้าไปยังใจกลางเมืองของเมืองนั้นอย่างสมบูรณ์แบบ หรือแปลให้เข้าใจง่าย ๆ คือถ้าเกิดคุณไม่ไปเที่ยวในใจกลางเมืองแล้ว แล้วก็เท่ากับว่าคุณมาไม่ถึงที่นั่น นี่แปลว่าอย่างนั้นไปเลยนะครับ อันนี้เป็นเชิงบวกหรือเชิงลบครับนักเรียน เป็นเชิงบวกนะครับ ข้อ2 It's out of the way location and poor selection of goods mean that I would think twice before shopping there again. It out of the way location นั่นก็หมายความว่า location ที่จะไปที่นั่นนะครับนะเป็นหนทางที่ยากลำบากนะครับนะ out of the way and poor selection ก็หมายความว่าจะหาตัวเลือกอะไรก็ยากยิ่งเหลือเกินนะครับในการที่จะซื้อสินค้านั่นก็หมายความว่า I would think twice before shopping ฉันคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับนะว่าจะไปช้อปปิ้งที่นั่นอีกหรือเปล่า อันนี้เป็นไปในแง่ลบแน่นอน negative ข้อที่สามนะครับ On the whole, it has everything you could want and it well worth a visit.
พูดโดยรวมแล้วนะครับนะแปลว่าอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคุณสามารถซื้อได้ดังต้องการนะครับ และก็เป็นสินค้า แล้วก็เป็นอะไรที่เป็นการคุ้มค่าอย่างยิ่งในการไปเที่ยว อันนี้เป็น positive แน่นอน Despite all the positive hype I'm afraid my overall impression was that it was a little disappointing. นอกจากว่านะครับนะเป็นการโฆษณาที่เกินจริงแล้วนะครับ ฉันก็เกรงเหลือเกินว่าความตั้งใจความสนใจของคุณนั้นจะกลายเป็นทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย แปลประมาณนี้นะครับ ประโยคนี้เป็นไปในแง่ negative แน่นอน โอเคครับผมมาดูหัวข้อที่ 8 กันต่อเขาบอกว่า discuss and write ให้นักเรียนมาปรึกษาหารือถกปัญหากันนะครับ แล้วก็ให้เขียน นั่นก็คือ your local newspaper is running a consumer writing competition นะครับ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะครับ ต้องการที่จะให้ผู้บริโภคนั้นเขียนเนื้อเรื่องเข้ามาส่งประกวด The price is £2 what ให้รางวัลถึง 200 ปอนด์นะครับ of food shopping นะครับ เพื่อที่จะนำไปซื้อไปช้อปปิ้งซื้ออาหาร Write an article describing a visit to your local supermarket and explain why you would หรือว่า you wouldn't recommend it to others. ให้เขียนบอกรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับการไปเที่ยวในซูเปอร์มาร์เก็ตแถวละแวกบ้านของคุณ และก็ให้อธิบายว่าทำไมคุณต้องการที่จะแนะนำหรือไม่ต้องการที่จะแนะนำให้คนอื่นไป ก็สรุปมาเขียนได้ดังนี้เลยนะครับผมตามตัวหนังสือสีเขียวๆนี่เลยนะครับ นั่นก็คือ The first time I visited Loblaw supermarket in Montreal, I knew it wouldn't be the last time. ครั้งแรกที่ฉันไปเที่ยวซูเปอร์มาร์เก็ตที่ชื่อว่า Loblaw นะครับ ในเมืองมอนทรีออลแคนาดา ฉันรู้ว่านะครับนะมันไม่ได้เป็นครั้งสุดท้ายแน่นอน พูดอย่างนี้ปั๊บนักเรียนก็รู้แล้วว่าสถานที่นั้นประทับใจหรือไม่ประทับใจนะครับ I had never been in such a place before. ฉันไม่เคยมาณสถานที่ที่ดีเช่นนี้มาก่อน First of all, it's very big and the lighting made everything look clean and bright. ก่อนอื่นนั้นนะครับนะซูเปอร์มาร์เก็ตที่แห่งนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็มีไฟส่องสว่าง อย่างมากมายนะครับ ดูแล้วอาหารหรือทุกสิ่งทุกอย่างนั้นดูสะอาดและก็สดใสไปหมดเลย There was as ISO ตัวดีครับ There was aisle after aisle of various products sold at competitive prices and the largest display of colorful fruit and vegetables I have ever seen.
มีนะครับทางเดินนะครับนะในระหว่างทางเดินนั้นก็มีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับ ที่แข่งขันกันประกวดราคานะครับนะแข่งขันกันหลายหลายราคานะครับ และก็มี display ขนาดใหญ่โตที่สุดเลยนะครับ display อะไรครับ display แสดงการขายผลไม้และก็ผักที่มีสีสันต่างๆ นานา ซึ่งฉันไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน You should never go shopping on an empty stomach because the mouth-watering, ready-to-serve meals will catch your eye and tempt your nose. คุณไม่ควรไปเดินช้อปปิ้งที่นั่นนะครับด้วยท้องที่ว่าง นี่เขาพูดเกริ่นๆให้ดูนะครับนะนั่นก็หมายความว่าพอคุณไปเดินที่นั่นแล้วคุณจะเกิดน้ำลายสอนะครับนะ แล้วกลิ่นต่างๆนะครับนะของอาหารนั้นมันจะชวนให้คุณอยากลองและก็อยากที่จะดมกลิ่นนะครับ As I pushed my trolley down one aisle after the other, I came across a deli counter. หลังจากที่ฉันเดินไปตามทางเดินนะครับ ไปเรื่อยๆ ฉันก็ผ่านไปยังแผนกเคาน์เตอร์อาหารสำเร็จรูป Butchers นะครับแผนกเนื้อ and even a small fish market แล้วก็ไปเจอคล้ายๆ เหมือนกับเป็นตลาดปลาเล็กๆ นะครับนะอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ I would recommend Loblaws to all those people who like variety and prefer to do all their shopping in one place. ฉันอยากจะแนะนำอย่างยิ่งเลยนะครับนะ Lobster Lobso โทษทีครับ Loblaw Department Loblaw ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้นะครับนะอยากแนะนำให้ผู้คนทุกๆคนเลยนะครับ ที่ต้องการจะซื้ออาหารต่างๆ มานานามากมายและรวบรวมอยู่แล้วในณที่แห่งหนึ่งนะทุกประเภทเลยรวบรวมอยู่ในที่เดียวกัน เชิญมาที่นี่เลยประมาณนี้นะครับ Although the overhead music can be annoying and it may seem impersonal, everyone was friendly and helpful, which is why I would definitely return. แปลว่านะครับฉันถึงแม้ว่านะครับอาจจะมีเสียงดนตรีดังสร้างความรำคาญบ้างนิดหน่อยนะครับนะซึ่งมันเป็นลักษณะส่วนบุคคลแต่ไม่เป็นไรนะครับนะเพราะพนักงานที่นี่ล้วนแต่เป็นกันเองนะครับ และก็มีความเป็นผู้มี helpful นะครับก็คือมีน้ำจิตน้ำใจในการให้ความช่วยเหลือ ดังนั้นฉันขอ recommend นะครับนะขอแนะนำเลยว่าฉันต้องกลับมาอีกครั้งแน่นอน โอเคนะครับ นี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับผม วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้แค่นี้นะครับ ไม่ได้พูดสโลแกนการสอนของกระผมซะนานแล้วนะครับนะ สโลแกนการสอนของผมนั้นก็คือว่า English is not as difficult as you think. If you try, might be fascinated. นั่นก็คือภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ยากดังที่คิดนะครับนะลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณอาจจะติดใจนะครับผม ทักษะการสอนของผมนั้นนะครับ โดยปกติป.1 ถึงม.3 นั้นกับผมจะแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับ และโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ดังนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมหรือว่าลูกๆนักเรียนนะครับ เปิดมาเจอนะครับในทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ที่กับผมนำมาเผยแพร่ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระนะครับ ฝากรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้กระผมก็ขอจบการบันทึกคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ